เอาละครับ กลับมาสู่ช่วงเบรกที่สองนะครับ กับช่วงรีวิวไพ่นะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ย ไพ่ที่ผมจะหยิบขึ้นมารีวิวนั่นก็คือชุดไพ่ Deviant Moon ครับผม สำหรับชุดไพ่ Deviant Moon นี้เนี่ย ตาม ตามเขาเรียกว่าตามข้อมูลเนี่ย เขาบอกว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยได้รับการโหวตเป็น Popular Vote จากทางเว็บไซต์เนี่ย นานถึง ห้า ปีซ้อน ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึง สองพันสิบ อ่า สองพันสิบสอง กันเลยทีเดียวนะครับ พอเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย หลายๆคนคงอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่า เฮ้ย มันมีดีอะไรยังไง มีดีแบบไหน เราต้องไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือกล่อง Deviant Moon กล่อง Deviant Moon เปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ากล่องใหญ่ๆ ถามว่ามีหนังสือไหม ตอบว่าไม่มีให้ครับ โดนอำมาแล้วรอบหนึ่ง สิ่งที่เขาให้มาก็จะเป็น อ่ะ นี่คือชุดไพ่ของเขา หนึ่งชุดนะครับ ถอดออกมา ก็เหลือเท่านี้แหละ ไม่ได้ขนาดจัมโบ้ ไม่ได้ขนาดใหญ่กว่าปกติครับ อันนี้คือไซส์ ไซส์ปกติของมันเลยนะครับ สิ่งที่มีต่อมาคือ เขาเรียกว่าเป็น อ่า รูปแบบการวางไพ่ อ่า รูปแบบการวางไพ่ ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มากนะครับ ถามว่าได้ใช้ไหม อันนี้แล้วแต่คนแล้วกันครับว่าอยากจะใช้หรือไม่ได้ใช้ สำหรับผมนี่ผมไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็มีประวัติโดยย่อของผู้วาดนะครับผมเขาบอกว่า about Patrick Valenza นะครับผมคุณ Patrick Valenza ก็คือผู้ที่วาดไพ่ชุดนี้นี่เอง ถามว่ามันคือตัวตัวอะไร ผมก็ไม่รู้ผมจะเรียกว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกัน หน้าตาจะดูเหมือนเหมือนมีหน้ากากใส่ทุกตัวละครเลยในชุดนี้ แล้วก็หน้าตาจะเป็นดวงจันทร์ เขาถึงเรียกว่า Deviant Moon มั้งครับ ประมาณนั้นแหละ ไพ่หยิบออกมานะครับ สิ่งที่เขามีมาให้ ก็จะมี อ่ะ ปกหน้าปกหลังให้ ไพ่ปกหน้าปกหลังมานิดนึงนะครับ ให้หนังสือคู่มือมาเล่มหนึ่งเล่มเล็กๆ เขาบอกว่าเล่ม อ่า หนังสือคู่มือเล่มใหญ่กำลังจะออกมาครับผม ในปี สองพันสิบห้า นี้ เขาบอกกำลังจะออก ซึ่งไพ่ ไพ่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ไม่ออกมาสักที ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะออกมา เจ็ด ปีแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องบอกว่า เฮ้ย อยากให้ทำกัน เพราะความหมายในไพ่แต่ละ แต่ละตัวแต่ละชุดในไพ่อะ มันเหมือนมี meaning แฝง มันมีความอะไรแฝงเข้าไปเยอะแยะมากมายเลย อ่ะ ยกตัวอย่างไพ่ให้ก่อนครับ หน้าตาไม่เหมือนเดิม เช่น อันนี้เป็น Magician ครับ Magician เราจะเห็นครบเหมือนเดิม มีทั้งหมด สี่ อย่าง ก็คือถ้วย ดาบ คทา เหรียญ ยังเก็บองค์ประกอบไว้ครบ เพราะฉะนั้นบ่งบอกก่อนเลยว่าไพ่ชุดนี้เนี่ย อ้างอิงระบบตามของ Rider Waite นะ นะครับ นี่ไง อันนี้ให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นจะเป็นของ Minor อ้างอิงตามระบบ Rider Waite ยังเห็นภาพ ยังเห็นเขาถือคทาแบกคทากันอยู่ ดังนั้นถ้าใครได้เรียน Rider Waite แล้วจะใช้ไพ่ชุดนี้บอกได้เลยว่าสามารถใช้ได้ ไม่มีปัญหาสามารถอ้างอิงตามระบบ Rider Waite ได้ อาจจะต้องมีการตีความหน้าไพ่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จุดเด่นของไพ่ชุดนี้ จุดเด่นของไพ่ชุดนี้คือสีโทนของมัน ธีมของมันเนี่ยจะเป็นแบบ dark gothic ผสมกับผสมกับฮาโลวีนเล็กๆนะครับ จะออกแนวดุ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 แรงๆหน่อย คือถ้าหากแบบทายเรื่องของทายเรื่องอกหักฆ่าตัวตายอะไรรุนแรงเนี่ย คนอาจจะร้องไห้กรี๊ดกันเลยทีเดียว เห็นไหมอันนี้ก็คือ The Death โทนมันไม่ใช่แบบประมาณว่าเอาไปทายในรูปแบบที่แบบหวานแหววสวยหรูน่ารักจ๋า จะไม่สามารถทายอย่างนั้นได้เลยนะครับ นั่นแหละคือจุดเด่นที่ทำให้มันได้แชมป์ Popular Vote มาถึง ห้า ปีซ้อนด้วยกัน เปิดมาที่ปี สองพันแปด และได้ครองแชมป์ตั้งแต่ปีนั้นเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเจาะรายละเอียดเรื่องของหน้าไพ่จริงๆเนี่ย เรามาดูกันก่อนเลยว่าหลังไพ่หรือการกรีดไพ่ของไพ่ชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
ถูกถูกตีพิมพ์ด้วยด้วยของ ยู เอส เกมนะครับผมค่าย ยู เอส เกม
การกรีดไพ่เนี่ยต้องบอกว่าพื้นผิวค่อนข้างโอเคค่อนข้างดี เพียงแต่ว่า ต้องบอกว่าพื้นโต๊ะผมน่าจะลื่นไปหน่อยมากกว่าครับ ไม่ใช่ไพ่ลื่นเนาะอ่ะเอาใหม่ โอเค ลื่นแล้ว ด้านหลังนะครับผมจะเป็นสีดำ เงา วาว ลื่น เนื้อกระดาษค่อนข้างดีถึงดีมากครับผม เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเป็นไพ่เขาเรียกว่าอะไร เป็นไพ่ประจำตัวได้เลยทีเดียว เป็นไพ่ใช้ประจำก็ได้ ไม่เสื่อมง่าย ไม่สึกหรอง่ายนะครับ โดนน้ำ โดนน้ำก็คาดว่าคงไม่เป็นไรมากมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาไปจุ่มน้ำได้นะ อันนี้คือเปียกแฉะพังแน่นอนครับ อ่ะ ลักษณะตรงนี้เนี่ย ด้วยความที่บอกว่าธีมของมันคือ Dark Gothic แรงแล้วก็ดุ จุดเด่นของมันคือ ทายแล้ว พูดตรงๆ ดุตรงๆ ด่าตรงๆ ประมาณนั้นนั่นแหละ ไม่เว่นเวอร์ ไม่ตีความมาก เห็นอะไรพูดอย่างนั้น เห็นประแจ เห็นประแจ เห็นรูปเด็ก ก็บอกเป็นประแจ เป็นเด็ก ถือเหรียญ มีเงิน ทำงานเก่ง ก็ก็บอกแค่นั้น ไม่ต้องอ่านอะไรมากมาย ไม่ต้องฟุ้งซ่าน นะครับ หยิบขึ้นมาอีกหลายๆใบ อ่ะ นี่ก็ได้ อันนี้เป็น Knight of Wands นะครับ หน้าตาดูอัปลักษณ์ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทายว่าคนที่จะมาจีบคุณเป็นคนที่ดูอัปลักษณ์ ถ้าหากเราจะทายเรื่องความรักว่ามีคู่ไหม ไม่ได้หมายความว่าจะทายออกมาแล้วคู่ของคุณจะต้องเป็นคนพิการนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีแขนขาอะไรมากมาย ทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีถือคทาเหมือนเดิมอีกต่างหาก ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง ประมาณนั้น นั่นก็คือไพ่ของ Deviant Moon นะครับ ถามว่า Deviant Moon มีอะไรให้ค้นหาลงไปอีก Deviant Moon สิ่งที่เราค้นหาจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่คำว่าสัญลักษณ์ในเรื่องของ Astrology แบบลึกๆ อาจจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของระบบเทพอะไรต่างๆ สิ่งที่เราต้องเข้าใจมันจริงๆในการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับไพ่ Deviant Moon ให้ดี คือความรู้สึก Inner ลองจ้องเข้าไปลึกๆว่ามันต้องการอะไร หน้าตามันอาจจะดุไปบ้าง แต่อย่าคิดว่ามันโหดทุกตัวนะครับ ลองตีความดู ลองใส่ใจกับมันดู แล้วมันจะทำให้คุณน่ะเห็นได้เลยว่าไพ่ชุดนี้แหละ ที่สมควรแก่การได้รับ Popular Vote ถึง ห้า ปีซ้อน แนะนำให้ลองใช้ดูครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าสไตล์โกธิกเนี่ยเป็นยังไง สไตล์โกธิกเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ยุคของยุโรปตอนกลางนะครับผมตอนที่กำลังจะสิ้นสุดช่วงนั้นแหละ เป็นช่วงฟื้นฟูวัฒนธรรม หรือจะเรียกว่าช่วงยุคเรเนซองส์ก็ได้ ซึ่งการแต่งตัวจะเป็นสไตล์ประมาณนี้ครับผม อ่ะ การแต่งตัวก็จะมีหลากหลายแนว ไม่จำเป็นคำว่าโกธิกเนี่ยจะต้องเป็นชุดสีดำเสมอไป อ่ะ ซึ่งแนวนี้เนี่ยคุณแพทริกเนี่ยก็จะวาดออกมา ต้องบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้มีแค่สำรับนี้สำรับเดียวเท่านั้นครับผมไม่ใช่แค่สำรับ Deviant Moon มีแค่สำรับเดียว จริงๆแล้วเนี่ยคุณแพทริกเนี่ยยังมีการวาดไพ่ไว้อีกหลายสำรับด้วยกัน แต่อันนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันมีลักษณะเป็นแบบไหนกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าหน้าตาคล้ายๆ Deviant Moon นั่นแหละครับ หน้าตาเหลี่ยมๆ หน้าตาเป็นทรงพระจันทร์ ลองไป search หาดูครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท deviant moon ดอท คอม สามารถเข้าไปหาใน Google ได้เลย ครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการที่จะซื้อไพ่ Deviant Moon นะครับ เราก็สามารถที่จะไปที่คิโนคุนิยะ หรือจะไปที่ช็อปของ เอ ซี Book ก็ได้ครับ ตอนนี้เนี่ยราคาไม่ถือว่าแพงนัก อยู่ที่ชุดละ แปดร้อย บาท แต่บอกว่าความคุ้มค่าเนี่ยเป็นจริงครับ อ่ะสำหรับใครที่อยากจะให้ผมรีวิวไพ่ชุดไหน อยากจะได้ความรู้กับในเรื่องไพ่ทางด้านไหนเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปเขียนคอมเมนต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท horonumber ดอท คอม หรือที่ทางแฟนเพจใน Facebook ครับ MyTarot อย่าลืมติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเทปเทปนี้เนี่ย ผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าในเทปหน้า เราจะมารีวิวไพ่ชุดไหน เราจะมาให้ความรู้เรื่องไพ่เรื่องไหน อันนี้เนี่ยต้องฝากให้ติดตามชมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ